ขึ้นมาเครื่องบินครับ ดูดูบันไดครับมีผู้ช่วยครับมีผู้ช่วย ขึ้นมาสูงครับ โอ้โหวันนี้มัน ฝุ่นกันโอ้โห อันนี้มันชั้นลอยชั้นลอยชั้นลอย เครื่องบินผมอยู่นี่ครับเครื่องบินผมอยู่นี่ครับ โอ้โหเข้าไปได้ไงเนี่ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ย ได้กลับมาแล้วครับ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังเหลือยังเหลือยังเหลือ ไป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  อ่าคราวนี้มีการลงครับ เอาชีวิตมาเสี่ยงจริงๆเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเคนะครับโอเคนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย